และในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย ผู้คนก็หลั่งไหลไปทำบุญกันที่วัดไปพักผ่อนกันตามจุดต่างๆ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่สมุทรสาครอ่ะสมุทรสงครามค่ะคุณผู้ชมศาลาริมน้ำซึ่งอยู่ข้างวัดบ้านแหลมที่สมุทรสงครามเกิดพังถล่มลงมานี่มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะคะ
โอ้ คนโดนทับหมดเลยครับท่าเรือ
คือพังลงไปทั้งหลังแล้วจมลงไปในแม่น้ำแม่กลองค่ะ
โอ้ย เละหมดเลยคนคนโดนทับด้วยครับ
สามสิบกว่าชีวิตที่อยู่บนศาลาตกลงไปในน้ำ
ไอ้อย่างเงี้ยล่วงไปหมดเลยครับ
แล้วก็ลอยคอหวีดร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะคะ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงค่ะมันเป็นศาลาริมน้ำที่ขายอาหารตามสั่ง
ไหลลงหมดเลยครับไหลลงหมดเลย
แล้วก็มีน้ำปั่นน้ำดื่มอีกหลากหลายชนิดอย่างที่บอกคุณผู้ชมเมื่อวานเป็นวันหยุดผู้คนไปวัดไปวัดเสร็จก็มานั่งทานอาหารกันอยู่ตรงศาลาริมน้ำแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ
คนจมน้ำเยอะครับ
เป็นอาคารเก่าสร้างมาแล้วหลายสิบปีจู่ๆทรุดตัวพังลงไปในแม่น้ำแม่กลองสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากน้ำเค็มที่กัดเสาจนบรรผุรวมถึงคนเยอะเพราะเมื่อวานมันหยุดน้ำหนักเกินจู่ๆก็เลยจมลงไปพังลงไปเลย มีวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบหกปีเล่าเหตุการณ์นะคะบอกว่ากำลังนั่งกินผัดมาม่าอยู่มันได้ยินเสียงดังกรอบกรอบก่อนติดกันหลายๆครั้งตรงใต้อาคารก็ก้มลงไปมองว่าเกิดอะไรขึ้นทีแรกคิดว่าขอนไม้ใหญ่เนี่ยคลื่นซัดมากระแทกกับเสาปรากฏแป๊บเดียวเท่านั้นเสียงแก๊กแก๊ก
โอ้ย
มาพร้อมกับอาคารที่ทรุดตัวพังลงไปเลย วัยรุ่นผู้ชายคนนี้หล่นลงไปในน้ำด้วยแล้วเห็นว่าตู้เย็นมาทับที่หน้าอกโชคดีที่รอดชีวิตมาได้แล้วก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บยี่สิบกว่าคนค่ะ และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน ถูกซากหลังคาทับร่าง ขณะเดียวกันตอนแรกเนี่ยมีคนสูญหายสองคนนะคะ คนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารส่วนอีกคนเป็นคนที่มากินข้าวอยู่บนศาลา หายอยู่สองคนเป็นสุภาพสตรีทั้งคู่อายุสามสิบเจ็ดแม่ค้าเนี่ยสามสิบเจ็ดอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่เป็นผู้หญิง และล่าสุด เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสักประมาณเที่ยงคืน ก็เจอร่างของแม่ค้าขายอาหารค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือสูญหายอยู่อีกหนึ่งคน ก็คือสุภาพสตรีชื่อคุณพรวิไลเสือเล็ก ที่มานั่งกินอาหารอยู่บนศาลานะคะ คืออุปสรรคในการค้นหาน้ำแรงมากค่ะ กู้ภัยกับนักประดาน้ำจะต้องแบ่งทีมกันสำรวจ แล้วศาลาเนี่ยล้มพับหลังคาหันออกแม่น้ำ มันก็เป็นอุปสรรคต่อนักประดาน้ำที่จะกู้ตัวศาลาขึ้นมานะคะ นักประดาน้ำทยอยลงไปครั้งหนึ่งสี่คน แล้วตอนหลังปรับเป็นครั้งละสองคนอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะน้ำมันลึกมากหกเมตร นี่ค่ะ
โอ้โฮ
เท่ากับว่าตอนนี้เสียชีวิตบวกเข้าไปอีกหนึ่งที่เจอร่างก็เสียชีวิตสองแล้วยังสูญหายอีกหนึ่งบาดเจ็บอีกยี่สิบกว่าคน บาดเจ็บหนักที่สุดก็คือต้องผ่าตัดข้อศอกหลุดแล้วก็นิ้วเกือบขาด แล้วก็มีคนที่หัวกระแทกมีอาการทางสมอง
อืม
ต้องเช็คอาการทางสมองนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันพระด้วยเนี่ยค่ะ ทางผู้ว่าก็สั่งเยียวยานะคะ โดยส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยกับทั้งญาติของผู้เสียชีวิต ญาติคนเจ็บ แล้วก็ญาติคนหาย เช้านี้เดี๋ยวต้องเดินหน้าหากันต่อเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งท่าน
ครับ